พี่น้องอะไรจะเกิดขึ้น แน่นอนครับ การปะทะต้องเกิดขึ้น หลังจากนั้นก็จะเกิดความสูญเสีย เกิดความสูญเสียพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องตัวเองเนี่ยที่สูญเสียเนี่ยถ้าเป็นพ่อแม่พี่น้องพวกมึงแล้วมึงจะคิดยังไงบ้างถ้ามีความสูญเสียเกิดขึ้น เห็นไหมครับ แต่คำตอบวันนี้ไม่มีครับ คำตอบวันนี้ไม่มีเลยว่าประเทศชาติจะเดินไปทางไหน ไม่มีคำตอบจากคนเหล่านี้เลยแม้แต่คำเดียว มีแต่แสดงพฤติกรรมออกมาให้เห็นชัดเจน ว่ากูอยู่พวกกปปสนะเว้ย เอาสิ ไอ้ชิบหาย ผมเหนื่อยกับคนพวกนี้จริงๆผมเหนื่อยกับคนเหล่านี้มากๆครับไม่ว่าตุลาการหรือองค์กรอิสระผมเหนื่อยจริงๆเหนื่อยใจจริงๆครับไปกับคนพวกนี้ผมอยากจะถามว่าพวกคุณไม่มีสมองบ้างหรือไง พวกคุณไม่รู้กฎหมายเหรอ ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญปี 50 ทั้งที่พวกมึงเป็นคนเขียนเองโดยเอา รัฐธรรมนูญปี 50 พวกมึงเป็นคนกำหนดเป็นคนเขียน แต่วันนี้มึงไม่รักษากติกา เขาเรียกว่าเขียนด้วยมือแล้วลบด้วยตีน แบบนี้ แต่พวกเราสิ พวกเราไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญปี 50 แต่วันนี้เสือกมาปกป้องรัฐธรรมนูญปี 50 เห็นไหม เราอยู่ภายใต้กฎหมาย ทั้งที่เราไม่เต็มใจรับรัฐธรรมนูญปี 50 ก็ตามแต่ในเมื่อกฎหมายต้องเป็นกฎหมายใช่ไหม ถ้ากฎหมายไม่เป็นกฎหมายบ้านเมืองนี้มันก็อยู่กันไม่ได้เราโดยดุษฎีต้องยอมรับกฎหมายยอมรับรัฐธรรมนูญปี 50 และหวานอมขมกลืนกับมันมาจนถึงทุกวันนี้ใช่หรือไม่ และพวกคุณทำไมไม่รักษากติกาไม่รักษาระบอบประชาธิปไตยไม่รักษากฎหมายรัฐธรรมนูญหรอวะ ผมเรียนอย่างนี้ครับพี่น้องครับเอาละ วันนี้ สถานการณ์มันเป็นไปอย่างนี้ ผมคิดว่าไม่ว่าพวกองค์กรอิสระหรือตุลาการถ้าได้ฟังผมพูดน่าจะมีสำเนียกซะบ้าง มีความรู้สึกซะบ้าง ว่าบ้านเมืองนี้มันเดินหน้าต่อไม่ได้แล้วนะโว้ย ถ้าพวกคุณแค่ไม่กี่คนไม่กี่คนเนี่ย มาทำแบบนี้บ้านเมืองชิบหายวายป่วงแบบนี้บ้านเมืองมันเดินต่อไม่ได้และประชาชน60 กว่าล้านคนจะทำยังไงถามเขาบ้างหรือเปล่าว่าเขาเห็นด้วยหรือเปล่า คุณไม่ถามประชาชนอีก60 ล้านคนเลย คุณเอาความรู้สึกส่วนตัว มาตัดสินผมบอกครับว่าบ้านเมืองนี้ลำบากครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีทางที่จะสงบสุขได้เลยครับถ้าพวกนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่ผมเรียนอย่างนี้ครับพี่น้อง เอาว่าณวันนี้พวกเราเตรียมตัวให้พร้อมนะครับพี่น้องครับ เตรียมตัวให้พร้อมเชื่อผมพร้อมที่จะเดินออกมาประกาศว่าคนเสื้อแดงเขาไม่ยอมแล้ว นี่ไงล่ะครับพี่น้อง เราทนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ถ้าขืนพวกคุณยังเป็นอย่างนี้แล้วเราไม่ทนอีกต่อไปด้วย เราจะเดินหน้าสู้อย่างเดียว เดินหน้าไม่มีถอย ถอดเกียร์ถอยทิ้งไปเลยพี่น้อง ไม่เอาแล้วเกียร์ถอยเกียร์เดินหน้าอย่างเดียว ถ้าบ้านเมืองนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่และไอ้พวกนี้ยังมีความคิดเฮงซวยแบบนี้อยู่เดินหน้าพี่น้อง สู้ต่อไปพี่น้อง สู้ต่อไปขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านและที่นี่ครับ วันนี้ รองประธานสมหวังพูดดุเดือดเลือดพล่านเลยพี่น้อง พี่น้องครับ เป็นปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้น สถานการณ์ขณะนี้ พี่น้องคงจำได้ครับว่า ช่วงก่อนยึดอำนาจปี 49 มี การขับเคลื่อน มีการเคลื่อนไหวของพลเอกเปรม แต่งชุดทหาร ออกไปพูดในกองทหารในกรมทหาร บอกว่ารัฐบาลเป็นแค่จ็อกกี้เท่านั้นครับพี่น้อง แล้วก็วันนี้เนี่ย พลเอกเปรม ก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกแล้ว แสดงตัวอีกแล้ว บอกว่ากองทัพมีงานใหญ่รออยู่ และเมื่อ3 วันที่ผ่านมา ผมก็ทราบมาว่า พลเอกเปรม ได้นำขุนศึก ที่เคยยึดอำนาจเมื่อครั้งปี 49 ที่ผ่านมา ไปที่วังไกลกังวลหัวหิน ผมอยากถามพลเอกเปรมว่านำพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปเพื่ออะไรผมขอถามหน่อยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นี่ เป็นการขับเคลื่อนเป็นการเคลื่อนไหวของพลเอกเปรม แล้วก็ การที่บอกว่า ทหาร ทุกคน ทั้งตำรวจด้วย มีภาระมีงานอันสำคัญที่จะต้องทำ พลเอกเปรมบอกว่าให้กำลังใจงานหนัก เพราะฉะนั้นวันนี้งานหนักคือการยึดอำนาจใช่หรือไม่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ วันนี้เห็นชัดครับว่าการล้ม ฝ่ายประชาธิปไตย ล้มตัวแทนของฝ่ายประชาธิปไตย โดยเฉพาะ ในภาคของรัฐบาลนั้น ก็คือพรรคเพื่อไทยก็คือท่านนายกยิ่งลักษณ์และครม.และสสทั้งคณะที่เป็นตัวแทนของฝ่ายประชาธิปไตย ในฝ่ายประชาธิปไตยที่เป็นภาคของเอกชนขาหนึ่งนี่ก็คือขาของนปช.เราเห็นวันนี้ชัดครับว่า ใช้กลไก ขององค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นกระบวนการตุลาการ ใช้คู่กันไปใช้คู่กับพรรคเพื่อไทยใช้คู่กับรัฐบาลใช้ตุลาการจัดการกับฝ่ายประชาธิปไตย วันนี้กำลังเกิดขึ้น การทำรัฐประหารนั้น มันต้องมีเงื่อนไข มันต้องมีข้ออ้างกับชาวโลกได้ว่าสถานการณ์วันนี้ประเทศไทยวันนี้เป็นอย่างไรจึงต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ วันนี้ชัดครับว่าถ้าใช้ศาลรัฐธรรมนูญ ใช้องค์กรอิสระมาจัดการมันไม่เบ็ดเสร็จ ใช้ ศาลรัฐธรรมนูญจัดการกับท่านนายกยิ่งลักษณ์ มันก็ไม่เบ็ดเสร็จเพราะยังมีครม.อยู่ หลายท่านที่ไม่ร่วมประชุมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มของสถานการณ์ที่มีการประชุมกัน สองแนวทาง แนวทางหนึ่งคือใช้องค์กรอิสระและศาลแนวทางหนึ่งคือใช้กองทัพยึดอำนาจ เพราะฉะนั้น นำไปสู่จุดไหนสำเร็จก่อนเอาจุดนั้นเป็นตัวตั้ง วันนี้เราจะเห็นชัดครับว่า วันนี้จะต้องมีการถอนประกันจตุพรและณัฐวุฒิ วันนี้หลังจากนี้ต่อไป จะต้องมีการลงดาบนายกยิ่งลักษณ์เพื่อให้คนเสื้อแดงและฝ่ายประชาธิปไตยลุกฮือขึ้นมาต่อสู้ และวันนี้นายสุเทพม็อบก็ยังดำรงอยู่ มีการขับเคลื่อนไปในสถานที่ราชการหลายที่ เพราะฉะนั้น ชัดและรู้แน่นอนว่าถ้า มีการชุมนุมอยู่อย่างนี้มีการจัดการกับแกนนำคนเสื้อแดงโดยเฉพาะคุณณัฐวุฒิและคุณจตุพรนั้น คนเสื้อแดงจะต้องออกมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการสร้างสถานการณ์สร้างความรุนแรงขึ้นมา โดย ให้ม็อบของนายสุเทพกปปส.ที่เตรียมอยู่ที่เป็นพื้นฐานอยู่ในสวนลุม แล้วก็ มีกาดมีอาวุธแล้วก็มีกองกำลังอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ แล้วในส่วนหนึ่งของนปชนั้นต้องเคลื่อนพลแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องทำให้ได้ในสถานการณ์นี้คือการปะทะ ระหว่าง คนของนายสุเทพ กับคนรักประชาธิปไตยพี่น้องเสื้อแดงของเรา เพราะฉะนั้นในเมื่อเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นมา ก็จะอ้างได้ว่าเพื่อ รักษาสถานการณ์ ไม่ให้คนไทยฆ่ากันตายจึงต้องทำการรัฐประหารพี่น้องนี่คือสิ่งที่เขาจะทำที่ในสถานการณ์ขณะนี้ เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ ไม่ว่าเหตุใดที่ไปถึงก่อนสถานการณ์ใดก็ตาม พี่น้องเสื้อแดง ต้องคิดว่า